บ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูคือแหล่งที่ชาวบ้านขุดค้นพบซากหอยโบราณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนมีนักธรณีวิทยานักชีววิทยามาสำรวจอย่างละเอียดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งค้นพบซากฟอสซิลหอยที่กลายเป็นหินชนิดหอยน้ำจืดสองฝายุคครีเทเซียตอนต้นอายุราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีและซากกระดูกไดโนเสาร์ทั้งแบบกินเนื้อและกินพืช ต่อมามีการอนุรักษ์ไว้ในพิพิธภัณฑ์หอยหิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปี โดยคาดว่าที่แห่งนี้เคยเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่มาก่อน ปัจจุบันที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งศึกษาทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย และเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาท่องเที่ยว เช่นครอบครัวของเด็กชายสุวิสิทธิ์คงวัฒนานนท์หรือน้องข้าวต้นวัยเพียงสี่ขวบเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นครั้งแรกแต่ดูแล้วน้องข้าวต้นจะรู้จักไดโนเสาร์และซากดึกดำบรรพ์ต่างๆเป็นอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ขนาดเท่าตัวจริงสูง สี่ เมตร ยาว เจ็ด เมตร เคลื่อนไหวได้ แปด ตำแหน่งที่ผลิตมาจากประเทศญี่ปุ่น ก็คือเจ้าไทรันโนซอรัสเร็กที่เป็นไดโนเสาร์ในตระกูลทีเร็กรู้จักกันดีในภาพยนตร์เรื่องจูราสสิคพาร์คค่ะ
เฮเรลาซอรัสครับ อยู่ยุค อยู่ยุคมันมันดุอยู่ครับ แล้วมันอยู่ยุคไทรแอสซิกครับ
หนูรู้เรื่องไดโนเสาร์เยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะมาก ไม่ต้องกลัว มันเป็นไดโนเสาร์จำลอง
อันนี้อะไรคะ
ฟอสซิล
ฟอสซิล
กระดูกที่เขาค้นพบมาจากดินนะครับ
นอกจากนี้ยังมีชีวประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อครั้งเคยเสด็จมาพักแรมที่หนองบัวลำพูเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบันศาลสมเด็จพระนเรศวรเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนที่นี่ ไม่ไกลกันนักที่วัดถ้ำกองเพลมีพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้เคารพบูชาอัฐิบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยอย่างไม่ขาดสาย นายกอบเกียรติกาญจนะรองผู้ว่าราชการหนองบัวลำพูกล่าวถึงเมื่อครั้งอดีตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถเคยเสด็จพระราชดำเนินมาถึง สิบเอ็ด ครั้ง หลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นพระภิกษุนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสายของพระอาจารย์มั่นภูรทัตโตเป็นพระที่มีเมตตาสมถะและพำนักจำพรรษามาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง จนกระทั่งมรณภาพ พ.ศ. สองพันห้ ร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันอนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนไว้ด้วยกัน
หลังจากที่มีการพระราชทานเพลิงศพของปู่ขาวแล้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานทรัพย์พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ท่านนะครับหนึ่งล้านสี่แสนบาทเป็นใครก็เป็นทุนประเดิมในการก่อสร้างอาคารเก็บ อัฐบริขารของหลวงปู่ขาวนะครับซึ่งจะจะเห็นว่าถ้าเป็นพระที่สมถะนะครับท่านจะดูข้าวของเครื่องใช้ของหลวงปู่ขาวเนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่อย่างที่จำเป็นเครื่องใช้แปดอย่างของท่านเท่านั้นเองนะครับอย่างอื่นนี่ท่านก็ไม่มีสะสมไม่มีอะไรนะครับ
จังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งก่อตั้งมาเป็นจังหวัดผ่านมา สิบเก้า ปียังคงความเป็นเอกลักษณ์โดยมีทั้งธรรมชาติประวัติศาสตร์และแหล่งธรรมวัฒนธรรมให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้เป็นความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่นต่างช่วยกันอนุรักษ์คุมทรัพย์ทางปัญญาที่จะสืบสานกันต่อๆไปและหยิบยื่นไมตรีให้กับผู้ที่มาเยือนทุกๆคนด้วยค่ะ อภิคณาเขื่อนแก้วไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะก็อย่าลืมนะคะที่หนองบัวลำพูค่ะวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะคะเราพบกันแน่นอนค่ะตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะคะที่ศาลากลางจังหวัดค่ะซึ่งในส่วนของทางรายการสถานีประชาชนก็จะไปจัดรายการออกอากาศสดๆที่นั่นด้วยนะคะพร้อมกับมีกิจกรรมรอบบริเวณที่จัดงานนะคะไม่ว่าจะเป็นโอท็อปของดีของเมืองหนองบัวลำพูนะคะมีการออกหน่วยนะคะของหน่วยราชการในจังหวัดเกษตรจังหวัดก็จะมาให้ความรู้เรื่องของปุ๋ยเรื่องของพืชต่างๆนะคะสาธารณสุขจังหวัดก็จะมาบริการตรวจสุขภาพให้คำแนะนำเรื่องสุขภาพนะคะมีหลายหน่วยงานที่จะมาให้ความรู้ให้เรียกได้ว่าหลายอย่างที่หลายๆคนจับต้องด้วยนะคะเป็นของขวัญก็มีของที่ระลึกเล่นเกมเป็นพันไม้พันปลาก็มีนะคะฉะนั้นก็เชิญชวนทุกๆท่านไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะท่านผู้ชมคะเราก็พร้อมที่จะไปรับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนถึงที่จังหวัดหนองบัวลำพูด้วยนะคะไม่ว่าจะจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราจะมาติดตามความคืบหน้าค่ะท่านผู้ชมคะ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมารายการสถานีประชาชนก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องที่จังหวัดกำแพงเพชรเกี่ยวกับเรื่องของการออกโฉนดที่ดินนะคะซึ่งมีปัญหาว่าเอ๊ะไปทับซ้อนกับพื้นที่อุทยานแต่ว่าบางแปลงนะคะบางแปลงกับสามารถออกโฉนดที่ดินได้ในเรื่องนี้นะคะหลังจากที่ออกอากาศแล้วทางรายการสถานีประชาชนก็ประสานงานกับทางสำนักงานที่ดินจังหวัดนะคะเพื่อขอให้พี่น้องประชาชนเข้าไปพบปะพูดคุยโดยมีในส่วนของทางสภาทนายความนะคะท่านอาจารย์เจษฎาได้ช่วยประสานงานนะคะได้ช่วยประสานงานกับทางสภาทนายความประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะคะโดยมีทางคุณวัลลภรัตนพิชัยที่ปรึกษาประธานสภาทนายความจังหวัดกำแพงเพชรไปกับชาวบ้านด้วยนะคะเพื่อไปพูดคุยเรื่องนี้คือที่ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดกำแพงเพชรขณะนี้เรามีสายของคุณวัลลภรัตนพิชัยพร้อมอยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณวัลลภคะ
สวัสดีครับ
ค่ะจากประเด็นปัญหาที่ชาวบ้านก็สงสัยนะคะคุณวรบว่าเอ๊ะทำไมบางแปลงออกโฉนดได้บางแปลงออกโฉนดไม่ได้ทั้งนั้นที่เป็นพื้นที่ดินที่ติดต่อกันและที่สำคัญนะคะบางแปลงก็ได้ใบสอดหนึ่งนะคะก็คือมาอยู่ที่นี้ก่อนที่จะมีการประกาศว่าที่ตรงนี้เป็นที่อุทยานหลังจากที่ไปพูดคุยกับที่ดินแล้วรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับ คือเมื่อปี สองพันสิบแปด นี้นะครับ มีพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ ได้กำหนด ให้เขตอำเภอเมืองนะฮะ ซึ่งเป็นตามกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในท้องที่อำเภอเมืองเพชรนะฮะ ให้เป็นเขตปฏิรูปทั้งอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ
ค่ะ
เป็นเขตปฏิรูปหมดเลยนะครับแต่ภายหลังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มัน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 มีข้อจำกัดว่า ประชาชนบางส่วนที่เขามีหลักฐานแล้ว หรือประชาชนบางส่วนเนี่ยซึ่งเขาทำประโยชน์อยู่ น่าจะน่าน่าจะได้รับการยกเว้นไม่มีการชัดเจนในเรื่องของกฤษฎีกานี้ ปี ห้าสอง เขาจะกำหนดเขตใหม่นะฮะ มีแผนที่กำหนดหรือว่า บางแปลงก็สามารถที่จะออกโฉนดได้ บางแปลงก็สามารถที่จะ ไม่สามารถออกโฉนดได้ โดยมีประกาศกฤษฎีกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้นะครับกำหนดแผนที่ไว้ รวมความก็คือส่วนใหญ่ของพื้นที่ในตำบล ตำบลสระแก้วที่ชาวบ้านที่มาร้องเรียนเนี่ยนะฮะทั้งหมดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กำหนดเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน นะครับ
ค่ะ
ส่วนบางส่วนนี้ก็ที่
ค่ะ
บางส่วนก็ออกได้ เพราะเห็นว่า บางแปลงนี่เขามีสคหนึ่งนะครับ ซึ่งหมายความว่าเขาครอบครองมาตั้งแต่ก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ประชาชนก็สามารถจะไปยื่นขอเอกสารสิทธิ์ได้ แต่ภายหลังจาก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วเนี่ยนะครับ ไม่มีการออกสคหนึ่ง ประชาชนในท้องที่ดังกล่าวเนี่ยก็ไม่สามารถออกอะไรได้
ค่ะ
เว้นไว้แต่ว่าอาจจะไปขอออกสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งครับสำนักงานปฏิรูปที่ดิน นะครับ
ค่ะ
ก็ข้อเท็จจริงก็จะมีลักษณะนี้นะครับ ก็มีชาวบ้านบางส่วนเนี่ย ก็มาร้องเรียนลักษณะนี้ว่าทำไมไม่ได้เอกสารสิทธิ์ใช่ไหมฮะซึ่งทางสภาทนายความเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบกับสำนักงานที่ดินแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าทางสำนักงานที่ดินได้ให้ดูแผนที่ ที่ตามกติกาที่แก้ไขแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีบางส่วนนะฮะได้ชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจว่าบางส่วนเนี่ย มันออกไม่ได้ต้องไปขอออกกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรสำนักงานปฏิรูปที่ดินที่กำแพงเพชรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะสามารถดำเนินการได้ในส่วนนี้ นะครับชาวบ้านก็พอก็เข้าใจส่วนนี้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสคหนึ่งที่ครอบครองและไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเขาซึ่งจะไปต้องต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์ต่อไปตามประมวลกฎหมายที่ดิน ซึ่งขณะนี้สคหนึ่งก็ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครประสงค์จะใช้สิทธินี้ก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลในเขตอำนาจนั้น เพื่อว่าให้แสดงให้เห็นว่าสคหนึ่งเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่
อ๋อ ค่ะ
ศาลก็จะมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ดินออกได้นะครับ
ค่ะคราวนี้สิ่งที่ชาวบ้านต้องดำเนินการต่อไปนี่มีอะไรบ้างคะได้ได้คุยกันบ้างไหมคะข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
คือในตอนตอนนี้นะฮะก็ให้ผู้นำชุมชนในแถบนั้นนะครับหรือชาวบ้าน ก็รวบรวมชาวบ้านที่อยู่ในเขตที่ครอบครองที่อ้างว่าครอบครองที่ดินเนี่ยนะครับตรวจสอบดูว่ามีเอกสารประเภทใด
ค่ะ
นะฮะที่จะสามารถออกออกโฉนดได้ตามประมวลที่ดินนี่ก็คือต้องมีสคหนึ่งและสคหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เป็นที่ดินที่ครอบครองอยู่จริงๆใช้ประโยชน์จริงๆก่อนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับซึ่งคือจะมีใบสคหนึ่งเนี่ยนะฮะถ้ามีดังนี้แล้วเนี่ยก็ให้มายื่นคำร้องต่อ
ค่ะ
สำนักงานที่ดินได้สำนักงานที่ดินก็จะสอบสวนในเบื้องต้นนะฮะว่าคุณครอบครองอยู่จริงไหมคุณใช้ประโยชน์อยู่จริงไหม ถ้าเมื่อได้ความดังนี้นะฮะก็ทางฝ่ายสภาทนายความจังหวัดเพชรก็รับที่จะดำเนินการต่อให้คือยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดเพชรเพื่อดำเนินการถออกเอกสารสิทธิ์ต่อไปได้ส่วนชาวบ้านที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดเลยที่อาจจะเป็นภปท
ค่ะ
หรือเอกสารนสอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับตามกฎหมายที่ดินเนี่ยนะฮะก็ไปยื่นรวบรวมชาวบ้านทั้งหมดเลยนะครับไปหาสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดเพชรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อดำเนินการออกสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่งซึ่งขั้นตอนของเขาก็จะมีการสอบสวนสิทธิ์ของเขาอยู่
ค่ะ
ว่าครอบครองส่วนไหนอย่างไรทำประโยชน์อะไรอย่างไรนะฮะถ้าอยู่ในเกณฑ์ทางกฎหมายตามกฎหมายปฏิรูปที่ดินแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็จะดำเนินการออกให้หรือถ้าขัดข้องอย่างไรทางสภาทนายความอย่างไรก็รับที่จะประสานให้นะฮะหรือใช้สิทธิที่มีอยู่ตามกฎหมายครับผม
ค่ะ โอ้ดีค่ะ ค่ะดีค่ะยังไงก็ฝากทางคุณรัตนชัยช่วยดูคุณวรลบรัตนพิชัยนะคะช่วยดูแลให้ด้วยแล้วก็ในกรณีนี้ทางรายการก็จะประสานงานกับชาวบ้านด้วยนะคะถ้าหากว่ามีความคืบหน้ายังไงจะได้รายงานให้กับพี่น้องประชาชนที่ติดตามชมรายการสถานีประชาชนให้ได้รับทราบนะคะค่ะขอบพระคุณคุณวรลบมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับยินดีครับครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็คือบทบาทของสภาทนายความนะคะท่านผู้ชมครับมีตัวแทนอยู่ทั่วประเทศนะคะใครมีปัญหาก็ปรึกษากับทางทนายอาสาได้นะจะอยู่ที่ศาลของแต่ละจังหวัดนะคะคราวนี้มาในส่วนของพี่น้องประชาชนที่แจ้งคนหายเข้ามาหลายรายทีเดียวค่ะอย่างเช่นกรณีของคุณสุวิทย์ชัยวงฝันอายุห้าสิบห้าปีนะคะได้สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะรูปร่างผอมผิวขาวเหลืองผมสั้นหยักโศกนะคะหายออกไปจากบ้านพักที่อำเภอหนองปลือจังหวัดชลบุรีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้วันที่หายไปสะพายกระเป๋าสีเทานะคะมีบัตรประชาชนติดตัวไปด้วยมีอาการหลงลืมนะคะมีอาการทางสมองด้วยนะคะญาติออกตามหาหลายที่แต่ยังไม่พบแจ้งความไว้แล้วที่สภ.หนองปลือค่ะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะท่านผู้ชมคะทิ้งท้ายกันนะคะหมดเวลาสำหรับรายการสถานีประชาชนแล้วก็ในส่วนของลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ขาวอรณโยนะคะหลังจากท่านมรณภาพผ่านมา ยี่สิบเก้า ปีในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะก็ศิษยานุศิษย์เขาก็มีการจัดกิจกรรมไหว้หลวงปู่ขาวเป็นประจำทุกปีนะคะนี่ก็อยากจะเล่าสู่กันฟังค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะทีมงานทุกทุกคนแล้วก็ดิฉันออนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ